สวัสดีครับผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับวันนี้ผมมาส่งมอบรถ ตัก แอล ดับเบิลยู รุ่น หนึ่งห้าหก เอฟ วี นะครับมาส่งที่ ลานของบางอรุณนะครับ คลองเขม้า เหนือคลองจังหวัดกระบี่นะครับก็ จะนำมาทดลองขับแล้วก็ เริ่มใช้งานครั้งแรกนะครับนี่ครับ ก็ที่นี่จะมีเหล็กนะครับ วัสดุก่อสร้างทุกชนิดนะครับอิฐหินดินปูนทรายมีทุกอย่างนะครับก็ เป็นธุรกิจใหม่ของของบังนะครับก่อนอย่างนี้บังจะขายอยู่ ยานยนต์วัสดุก่อสร้างสังเกตได้นะครับเนี่ย รถ Isuzu เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ รุ่นใหม่นะครับ บังเพิ่งออกมานะครับ พร้อมไปส่งทุกที่เลยนะครับ หินดินทรายได้หมด ดูขนาดตักนะครับหนึ่งคิวเต็มนะครับ บุ้งกีขนาดนี้ตักล้นขนาดนี้ผมมองว่าน่าจะ คิวกว่าด้วยซ้ำไปนะครับถือว่ามาซื้อหินดินทรายที่นี่คุ้มค่าเลยนะครับนะครับ อ่า ตักไว้รอนะครับ ครั้งแรกนะครับ อย่าลืมนะครับทีมงานท่านใดสนใจ จะซื้อหิน ดินทรายหรือวัสดุก่อสร้างในพื้นที่ของจังหวัด กระบี่อำเภอเหนือคลองนะครับบ้านเขมะ บ้านคลองเขมะนะครับ
ต้องคิวใช่ไหม ต้องคิวกับต้องวักกว่านี้เลยวักละคิว
ก็ ติดต่อมาที่บัง อรุณนะครับ ยินดีบริการด้วยใจนะครับแล้วก็ส่งมอบถึงบ้านเลยนะครับนี่เลยครับ รถมาถึงสิบนาที นะครับรับงานเลยนะครับตักหินทรายตักทราย ไปส่งมอบลูกค้าเลยนะครับวันนี้ โฆษณาให้ลูกค้าแล้วนะครับโฆษณาตัวเองบ้างนะครับอย่าลืมนะครับทีมงานท่านใดสนใจจะเพิ่มรถตักของ XCMG นะครับโทรหามา โทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับผมยินดีให้ข้อมูลทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้นี้ผมดูแลอยู่นะครับก็โทรมาก่อนคุยคุยเรื่องสเปคเรื่องข้อมูลก่อนเดี๋ยวผมจะเข้าไปนะครับอ่าท่านต้องการรถแบบไหนสเปคแบบไหนยกสูงขนาดไหนนะครับก็ยินดีให้ข้อมูลเลยนะครับก็ โทรมาผมได้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับกดถูกใจกดรักนะครับกดห่วงใยผมนะครับก็ ถือว่า เป็นผู้มีอุปการะคุณกับผมเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับก็ถือว่า ไปที่ไหน ก็มีทีมงาน ต้อนรับแล้วก็ต้อนรับดูแลเป็นอย่างดีนะครับก็มาที่นี่ก็บางอรุณก็ ให้ความห่วงใยนะครับแล้วก็แกฝากด้วยว่า ช่วยทำโฆษณาคลิป โฆษณาร้านให้ด้วยนะครับเผื่อทีมงานท่านใดไม่ทราบว่าที่นี่เปลี่ยนมือไปเป็นบางอรุณนะครับยานยนต์ มาดูแลแทนนะครับอรุณ ถ้าทีมงานท่านใดสนใจนะครับเข้ามาติดต่อนะครับหรืออมา เข้ามาถึงที่ก็ได้มาสั่งรถนะครับหิน ทราย นะครับ ดิน หินคลุกต่างๆมีทุกไซส์นะครับรวมถึง อิฐนะครับปูนมีทุกชนิดเลยนะครับของของแกถือว่าครบเครื่องเดี๋ยวอนาคตนี่โรงข้างหน้าน่าจะมีครบขึ้นมานะครับก็คือ คือสะดวกนะครับทีมงานหรือญาติพี่น้องแถว เกาะยาวขึ้นมาก็ถือว่ามีของพร้อมนะครับที่นี่ผมมองว่ายังไงก็สบายนะครับ ความเจริญ เข้าใกล้เข้ามาอดีต ทุกครั้ง แถวนี้จะ ซื้อวัสดุก่อสร้างละครั้งอาจจะต้องเข้าไปในเมืองหรือไปถนนใหญ่นะครับตอนนี้ไม่ต้องแล้วมาที่นี่เลยนะครับอย่าลืมนะครับ เพิ่มรถตักเมื่อไหร่คิดถึงผม เจน XCMG OCR Thailand นะครับ โทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นน้องเล็กสุดนะครับ อ ของเราถ้าอยากดูรุ่นใหญ่ก็ไปดูในโรโม่ใหญ่ๆได้สบายนะครับนะมีทีมงานเยอะนะครับ ก็ไงขอบคุณ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับขอบคุณมากครับ